คุณผู้ชมครับเรื่องของทิศสมปองหรือว่าแม่ปองคุณสมปองเนี่ยนะครับยังมีประเด็นที่ต้อง ให้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีหลายคนที่ออกมาพูดทั้งเรื่อง เรื่องพฤติกรรมส่วนตัว ทั้งตอนเป็นพระแล้วก็หลังจากที่สึกออกมาแล้ว แล้วก็พูดถึงกรณีที่ คุณสมปองถูกระบุว่าไปซื้อที่ดินเนี่ยนะครับซึ่งตัวเลขที่มีการให้ข่าวออกมาโดยเฉพาะจากเจ๊ติ๋มเนี่ยนะครับซึ่งต่อมาก็มีคุณบุ๋มออกไปยืนยันข้อมูลตรงนี้ด้วย ว่ามากถึงกว่าสามร้อยไร่นะครับก็มีหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างคุณดี้นิติพงษ์เนี่ย คุณดี้เนี่ยเอ่อเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่สังคมก็คงคิดว่าหมายถึงคุณสมปองนี่แหละ เป็นเรื่องที่น่าพิศวงคนที่บวชอยู่ในวินัยมาหลายสิบปี สึกแล้วหักศอกกิเลสท่วมหลายสิบปีนั่นคืออะไรคือบอกว่ากิเลสท่วม กิเลสท่วมแต่ก็มีหลายคนนะครับออกมาตั้งข้อสังเกตว่า เอาก็เขาไม่ได้เป็นพระแล้วไงเขาก็สึกออกมาก็เหมือนคนธรรมดาธรรมดาเขาอยากจะใช้ชีวิตยังไงมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เหรอเพราะมนุษย์มันไงมันก็ต้องมีกิเลสอยู่แล้วแต่คุณดี้เขาตั้งคำถามว่าเอ้ยบวชมาหลายสิบปีสึกออกมาทำไมมันเป็นอย่างนี้เลย คุณอั๋นคนนี้คนก็พูดถึงเยอะ คุณอั๋นก็เหมือนกับจะตอบคุณดี้หรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยตรงๆนะเขาบอกว่า คุณอั๋นภูวนาถนะครับได้แชร์ภาพข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งแล้วก็บอกว่า ตอบให้นะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นอรหันต์ไงครับ คือเขาไม่ได้เป็นอรหันต์เขาก็เป็นคนธรรมดาก็เลยทำให้ต้องต้องมีกิเลสนะซึ่งผมว่าประเด็นนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็มองว่า เออมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของใครของมันถ้าไม่ได้ไปทำอะไร ผิดกฎหมายไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎระเบียบ นะครับ แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งไงคุณผู้ชมครับซึ่งอันเนี้ยคนพูดถึงเยอะว่ากรณีของการซื้อที่ดิน กรณีของการซื้อที่ดิน และกำลังตรวจสอบกันซะด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นที่ดินสปกสปกเนี่ยนะครับซื้อขายกันแบบนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็จะถือครองเป็นหลายร้อยไร่แบบนี้ไม่ได้ คนที่ออกมาให้แง่มุมตรงนี้น่าสนใจ ทนายตั้มแกโพสต์ แกโพสต์โพสต์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสาม สามประเด็นครับ คือประเด็นแรกเนี่ย นะ ประเด็นแรกเรื่องกู้เงิน นะครับ ทนายตั้มก็บอกว่ากฎหมายไม่ได้ระบุกฎหมายพระสงฆ์เนี่ยตอนเป็นพระเนี่ยกู้ได้ แต่ถ้าคนจะถามในเรื่องความเหมาะสมตอนเป็นพระครับคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะบวชเป็นพระไปยุ่งเกี่ยวกับเงินเงินทองทองไปกู้เงินไม่รู้ในระบบหรือนอกระบบถ้ามันเป็นเรื่องจริง ทนายตั้มบอกไม่ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะเพียงแต่ว่ามันจะเหมาะสมไหมล่ะ นะมันคนเป็นพระครับ ในแล้วก็ข้อสามทนายตั้มบอกว่าในส่วนของสัญญาจ้างเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องไปดูตอนที่สึกออกมาแล้ว ที่มีไปเรื่องมีราวกับเจ๊ติ๋มเนี่ยนะครับเขาจะฟ้องร้องกันยังไงต้องไปดูในสัญญาดูในรายละเอียดว่าตกลงกันอย่างไรนะครับ ซึ่งก็มีสิทธิ์จะเป็นเรื่องเป็นคดีคงคดีความเหมือนกัน แต่ประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องที่ดินคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ค่อนข้างชัดว่าที่ดินเนี่ยเป็นการกว้านซื้อมาตอนที่เป็นพระ เพราะว่าคุณบุ๋มเองเนี่ยออกมายืนยันให้เลยนะครับคุณบุ๋มออกมาเปิดเผยเลยว่าคุณสมปองเคยมาปรึกษาหารือเรื่องการซื้อขายที่ดินตอนเป็นพระนี่แหละ นะซึ่งก็แสดงว่าสิ่งที่เจ๊ติ๋มพูดเนี่ยมันมีมูลแต่ว่ามันจะมันจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ก็ต้องรอตรวจสอบเห็นคุณศรีสุวรรณจะไปตรวจสอบเรื่องที่ดินด้วยนะครับ คือทนายตั้มพูดอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมอ่านให้ฟังนะเรื่องที่ดินเนี่ยลองฟังดูนะครับ ในส่วนของที่ดินที่เป็นข่าวว่าครอบครองจำนวนสามร้อยไร่ ถ้าดูจากราคา สิบจุดเก้า ล้านเนี่ยนะที่ดินสามร้อยไร่ไม่ได้เป็นโฉนดแล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือสิบล้านเหมือนเยอะนะครับแต่เงินสิบล้านถ้าจะเอาไปซื้อที่แบบเป็นโฉนดสามร้อยไร่เนี่ยคงซื้อไม่ได้นะมันไม่งั้นที่ไร่มันจะตกกี่บาทเองนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายตั้มก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเอกสารการแสดงครอบครองที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ออกให้กับประชาชนไปทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน ถ้าครอบครองคนเดียวนะสปก.เนี่ยสามร้อยไร่เลย อันนี้เรื่องใหญ่ครับ อันนี้เรื่องใหญ่ทนายตั้มบอกว่าเพราะบุคคลทั่วไปไม่สามารถซื้อขายโอนสิทธิ์กันได้ง่ายขนาดนั้นมันมีเงื่อนไขเยอะเช่นต้องยากจนครอบครองไม่เกินห้าสิบไร่และมีกฎหมายควบคุมด้วยว่าแต่ละคนครอบครองได้จำนวนกี่ไร่ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกันอีกทีว่ามีจำนวนนี้อีกจริงไหม และใครคือผู้ครอบครองสิทธิ์แต่ถ้าคนคนเดียวครอบครองครอบครัวเดียวกันเป็นผู้ครอบครองจำนวนมากขนาดนี้ก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงต้องไปดูก่อนว่าข้อเท็จจริงเนี่ย แกถือครองสามร้อยไร่จริงเหรอซี่สปกนะตั้มบอกว่าไม่ได้นะแล้วเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคือผมกำลังพูดคล้ายๆกับว่าเวลาเราเคยติดตามคดีของคุณ ของคุณปารีณาแบบเนี้ย นั่นก็มีประเด็น นั่นก็มีประเด็นคล้ายๆกันแบบเนี้ย นะแต่ต้องไปดูข้อเท็จจริงคือคุณปารีณานะครับเข้าไปครอบครองทั้งพื้นที่สปกโอ้โหเยอะแยะมากมายมหาศาล แล้วมันไปมีที่ป่าด้วยพอไปตรวจสอบมันไม่ได้เจอแค่ที่สปกมันไปเจอที่ป่าที่ของหลวงเนี่ยอยู่ด้วย นะอันนั้นเป็นผู้ที่เห็นภาพอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของคุณสมปองก็ต้องไปดูว่า คือหนึ่งอ่ะสังคมจะว่ายังไงไอ้ตอนเป็นพระนะครับมีทั้งเงินมีการกู้เงินมีการแสดงว่าเข้าไปเข้าไป เข้าไป ทำอะไรเกี่ยวกับเงินเนี่ยพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เงินบาทสองบาทนะครับเพราะคุณบุ๋มมาบอกเองนะคุณบุ๋มมาบอกเองแล้วก็ ตอนเป็นพระเองก็ไปกว้านซื้อที่ นะกว้านซื้อที่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ไงเพราะว่ายังไม่ได้ออกมาจากปากของแกว่า ซื้อที่อะไร ขนาดไหนแล้วมันจะถูกผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูเพราะมันอาจจะมีประเด็นการตรวจสอบตามมา เวลามันเป็นเรื่องแบบนี้ถ้าคุณศรีสุวรรณนะแกบอกว่าจะไปร้องให้สปก.เข้าไปตรวจสอบเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้อันนี้หนังยาวเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะต้องไปดู นะว่าใครครอบครอง นะครับ แล้วเวลาไปดูเนี่ยหลายๆกรณีข่าวแบบนี้บางครั้งมันมันมันกลายเป็นว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ที่สปก.นะกลัวมันจะเป็นที่ป่าด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสปก.กับป่าบางครั้งมันก็มี เงื่อนไขรายละเอียดที่บางครั้งมัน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 ทับซ้อนกันอยู่เหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นข่าวสารล่าสุดส่วนคุณสมปองเองเนี่ยนะครับ แกก็แกก็โพสต์เหมือนกันเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง แกก็คล้ายๆกับประกาศจุดยืนเหมือนกัน นะ สมปอง ให้แกโพสต์น่าสนใจ เหมือนเหมือน เหมือนฮึดสู้อะไรแบบนี้แกบอกว่า เที่ยวทาง อะไรเนี่ย เที่ยว เป็นภาษาอีสานหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่า เที่ยวทางบ่อสุดเส้น อย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายกระตายข้างหน้าพุ่นให้เขา ย่องว่าดี เหมือนกับว่าก็สู้ต่อนะ นะต่อให้จะตายก็ไปตายข้างหน้านู้นนะครับ อะไรแบบนี้ก็ก็เป็นเป็นน่าจะเป็นภาษาอีสาน นะครับ ก็ต้องรอดูมันคง แฟนคลับแกเยอะอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นจะแฟนคลับไม่แฟนคลับมันต้องดูข้อเท็จจริง โดยเฉพาะในส่วนของของที่ดินนะว่าจะมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบไหมศรีสุวรรณจะจะเอาจริงหรือแค่ แค่โพสต์ แต่ปกติแกก็เป็นนักร้อง เป็นเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเรื่องแล้วมั้งครับที่แกไปโพสเออที่แกไปไปร้องมาก่อนหน้านี้ก็รอติดตามดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อาจจะยาวนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคล Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัดและโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมีสองแบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่าเพจ Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคลการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมซีเรียสผมพิถีพิถันผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุกก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะคืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับแต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับแล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับเอารับประทานร่วมกับกับข้าวหลายๆอย่างถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะหรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับมากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับคนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับที่บ้านเกิดผมเองแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News Easy ยุคลแล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมโอ้โหผมผมภูมิใจมากเลยที่บอกว่าผมเป็นยุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละร้อย อันนี้เท่าไหร่นะ อืมลืมราคาขายไปขายมาชุดละ ร้อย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 ห้าสิบบาท ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับ แหนมยุคลชุดละร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้นเห็นไหมฮะสิบชิ้นเรียงกันเลยสีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับสวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวนหมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกินแปดสิบชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อยไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับคือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวลผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับและคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุดหนึ่งสองชุดสามชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกันห้าชุดสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุดก็มีมาแล้วดูสิครับมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทานดิบได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โหไปทำได้หลายเมนูเลยครับไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่คั่วใส่ไข่เอาไปคั่วเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปนึ่งโอ้ย ได้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญอร่อยมากครับหากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่และอยากทานแหนมที่ ยุคลมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับลองดูครับผมตั้งใจให้มันเป็นของดีของอร่อยสนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News EasyYukhon ที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆนักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเอาชัวร์นะครับเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox เพจ Easy ยุคลและ Normal ยุคลได้เลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ